ถ้าพูดถึง Squid Game Season 2 หลายคนอาจนึกถึงผู้เล่นตัวหลัก หรือผู้เล่นที่มีบทเด่นมีอดีตชัดเจน แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูตัวละครที่แทบไม่มีใครพูดถึง แต่สะท้อนความโหดร้ายของเกมนี้ได้ชัดเจนที่สุดคนหนึ่ง เขาคือ ผู้เล่นหมายเลข 366 ตัวละครที่ไม่มีชื่อ ไม่มีอดีตให้เล่า แต่การกระทำของเขา กลับทำให้เราเห็นด้านมืดของมนุษย์ได้ชัดกว่าหลายตัวละครหลัก ตัวตนของผู้เล่น 366 ผู้เล่น 366 เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน Squid Game Season 2 ที่ไม่มีการเปิดเผยชื่อจริง ไม่มีประวัติชีวิต ไม่มีฉากดราม่าส่วนตัว เขามีเพียงหมายเลข ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Squid Game ตั้งใจลดทอนความเป็นมนุษย์ของผู้เล่น จากคนให้เหลือแค่ตัวเลข และผู้เล่น 366 คือหนึ่งในตัวละครที่สะท้อนจุดนี้ได้ชัดเจนมาก เขาเป็นผู้เล่นชาย บุคลิกก้าวร้าว แสดงออกถึงความเห็นแก่ตัว และไม่ลังเลที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อเอาตัวรอด การเลือกฝั่งโอ หนึ่งในจุดสำคัญของผู้เล่น 366 คือเขาอยู่ในกลุ่ม O Voter หรือกลุ่มที่เลือกเล่นต่อ นี่ไม่ใช่แค่การโหวตธรรมดา แต่มันคือการตัดสินใจเลือกระหว่าง เงิน กับชีวิตมนุษย์ ผู้เล่น 366 เลือกเงิน เขาไม่สนว่าเกมจะโหดขึ้นแค่ไหน ไม่สนว่าคนจะตายเพิ่มอีกกี่คน ตราบใดที่เขาคิดว่าตัวเองอาจรอด นี่สะท้อนแนวคิดของคนประเภทหนึ่งในสังคม คือคนที่เชื่อว่า ถ้าฉันโหดพอฉันจะอยู่รอด บทบาทในเกมต่างๆ แม้ผู้เล่น 366 จะไม่ใช่ตัวเอก แต่เขาปรากฏตัวในหลายเกมสำคัญ เช่นเกมแบบกลุ่มอย่าง ซิกเลก มิงเกิล ในฉากเหล่านี้ เราจะเห็นว่าเขาไม่ใช่คนที่ร่วมมือเพื่อทีม แต่เป็นคนที่มองหาประโยชน์ให้ตัวเองก่อนเสมอ เขาเป็นผู้เล่นที่ระแวงคนอื่นตลอดเวลา และพร้อมจะหักหลัง ถ้านั่นทำให้ตัวเองมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้น Special Game จุดเปลี่ยน ช่วง Special Game คือช่วงที่ตัวตนของผู้เล่น 366 ถูกเปิดเผยชัดที่สุด ในขณะที่ผู้เล่นบางคนพยายามหลบเลี่ยงความรุนแรง ผู้เล่น 366 เลือกที่จะโจมตีก่อน เขาเชื่อว่าถ้าไม่เป็นฝ่ายล่า ก็จะกลายเป็นฝ่ายถูกลา เขาเลือกใช้ความรุนแรงกับผู้เล่นฝั่ง X โดยไม่ลังเล ไม่ลังใจ และไม่รู้สึกผิด แต่สิ่งที่เขาไม่เข้าใจคือ เกมนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่โหดที่สุด แต่มันเล่นกับความกลัวของมนุษย์ทุกคน จุดจบของผู้เล่น 366 สุดท้าย ความรุนแรงที่เขาเลือกใช้ ก็ย้อนกลับมาหาเขาเอง ผู้เล่น 366 ถูกผู้เล่นฝั่ง X แทง และเสียชีวิตใน Special Game ไม่มีฉากอำลา ไม่มีใครร้องไห้ให้ ไม่มีใครจดจำ เขาตายไป เหมือนผู้เล่นอีกหลายร้อยคน ที่เชื่อว่าตัวเองจะฉลาดกว่าเกม วิเคราะห์เชิงสัญลักษณ์ ผู้เล่น 366 ไม่ใช่ตัวละครที่ถูกสร้างมาให้เราสงสาร แต่ถูกสร้างมาเพื่อเตือน เขาคือสัญลักษณ์ของความเห็นแก่ตัว ความเชื่อว่าความโหดเท่ากับการอยู่รอด มนุษย์ที่ยอมทิ้งศีลธรรมเพื่อเงิน และ Squid Game กำลังบอกเราว่า คนแบบนี้อาจไปได้ไกล แต่ไม่เคยไปถึงเส้นชัย สรุป ผู้เล่น 366 อาจไม่ใช่ตัวละครสำคัญ แต่เขาคือหนึ่งในตัวละครที่จริงที่สุด จริงในแบบที่น่ากลัว เพราะเขาคือภาพสะท้อนของมนุษย์ในโลกจริง เมื่อถูกบีบให้เลือก ระหว่างเงินกับความเป็นคน แล้วคุณล่ะ ถ้าอยู่ในเกมนี้ คุณจะเลือกเป็นผู้เล่นแบบไหน